สิ่งนี้เป็นแนวโน้มใหม่ที่กำลังเปลี่ยนโลกดิจิทัลในปัจจุบันจากความไม่พร้อมเชิงโครงสร้างของสังคม และสิ่งนี้รัฐไทยเคยทุ่มงบประมาณในการแก้ปัญหาไปมากกว่า 13,000 ล้านบาท มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ digital inequality หรือความเหลื่อมล้ำทางความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล พลอากาศตรีอมรชมเชย เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ อธิบายเกี่ยวกับ digital inequality ไว้ดังนี้
ตัวนี้มันอาจจะดูในแง่เรื่องของการที่เราจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงไหมความเร็วในการเข้าถึงไหมเรามีอุปกรณ์ไหมเราอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงหรือเปล่าอาจจะไม่สามารถที่จะจ่ายในเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าจ่ายค่าเน็ตในการเข้าถึงอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ขาดโอกาสเพราะว่าตอนนี้เนี่ย service และการบริการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในเทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น digital inequality เนี่ยมันเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่จะทำให้เรามีโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลติดต่อสื่อสารหรือว่ารับโอกาสในการที่จะได้ service และการบริการต่างๆ
แนวโน้มของ digital inequality ในประเทศไทยมีแนวโน้มลดลง
พูดกันในภาพรวมแล้วกันนะครับ ประเทศไทยเนี่ยถือว่าในประเด็นด้าน Digital Inequality ตอนนี้มีแนวโน้มที่ลดลง เราเริ่มมีความทัดเทียม เริ่มมีโอกาสในการเข้าถึงประชากรส่วนใหญ่ สามารถใช้งานอุปกรณ์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตในการใช้งานได้มากขึ้น ถ้าพูดอย่างง่ายที่สุดก็คือ 5G เนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยครอบคลุม 80% ของพื้นที่ทั้งประเทศ แปลว่าเมื่อตอนเกิดโควิดแล้วทุกคนต้องกลับไปเรียนที่บ้าน ที่เราทำได้เนี่ยก็เพราะว่า 5G เราครอบคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศ มันจะเห็นภาพเลยว่าการพัฒนาตรงนี้มันลด digital inequality ได้เยอะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่จะติดขัดในการเรียนออนไลน์ แต่ส่วนใหญ่ทำได้ เพราะว่าเราพัฒนาการได้ตรงนี้ค่อนข้างดี ไม่ใช่แค่การเรียนออนไลน์ โอกาสในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในการที่ว่าทุกคนมีแอปการรับความช่วยเหลือ หรือว่ามีแอปซื้อขายของออนไลน์กันเนี่ยทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราได้พยายามลด digital inequality ลงมา แล้วก็เพิ่มโอกาสการที่จะเกิดความทัดเทียมเข้าถึงได้ใช้เป็น แล้วก็ใช้เกิดประโยชน์เนี่ยได้อย่างเต็มที่
เรามีข้อบังคับใดที่เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา digital inequality ไหมครับ
เราเริ่มให้ความสำคัญตรงนี้ตั้งแต่มีตัวพระราชบัญญัติในเรื่องของการพัฒนาดิจิทัลแล้วก็ในส่วนของ Society เมื่อแต่ปี 60 แล้วพอมาถึงปี 64-65 ที่โควิดมาเนี่ยมันจะเห็นภาพเลยว่าการพัฒนาตรงนี้มันลด digital inequality ได้เยอะ มันเป็นแผนระยะยาวต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ และจากตัวแผนดังกล่าวเนี่ยมันก็ถูกบรรจุไว้ในแผนพัฒนาประเทศ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นในทิศทางที่ทำให้เราสามารถลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการแข่งขันในด้านต่างๆได้
แล้วสามารถเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับ Digital Inequality ได้ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คงต้องมองว่าในส่วนของรัฐต้องดูแลให้มันครอบคลุมให้ทั้งหมด นอกเหนือจากการที่มันครอบคลุมทุกพื้นที่แล้ว มีความเร็วสูงขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องหาทางว่าจะทำยังไงให้ค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่สูงเกินไป ทุกคนสามารถจ่ายได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องมีเงินเท่านั้นถึงจะซื้อได้ มันถึงจะลดปัญหาเรื่องของ inequality หรือมีทางเลือกในเรื่องของอุปกรณ์ ว่ามีอุปกรณ์ที่เลือกได้ตั้งแต่มือถือราคา 40,000 ไปจนกระทั่งถึงของราคา 3,000 ภาครัฐก็ต้องให้ service และการบริการที่ดีในราคาที่คนจ่ายได้ แล้วประชาชนก็ต้องพัฒนาตัวเองให้สามารถใช้งานเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัย แล้วมันก็จะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้
Digital Inequality อาจเกิดขึ้นได้จากหลากหลายปัจจัยทั้งในแง่ปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคม และการขาดโอกาสในการเข้ารับความรู้ ซึ่งปัญหานี้ควรได้รับการแก้ไขจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพิ่มพูนทักษะทางดิจิทัลให้ดีและครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์